เรื่องของเราสองคนมันเป็นไปไม่ได้ ผมไม่เหมาะสมกับคุณหนูเลยสักนิด ผมเหมือนเศษดินที่ไร้ค่า คุณหนูเหมือนนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ เราไม่คู่ควรกันเลยสักนิด
นี่ความผิดพิมพ์เหรอ
ไม่ครับ คุณหนูไม่ผิดอะไรเลย คนที่ผิดคือผมเอง ผิดที่ไม่เจียมตัว ไม่มองตัวเองว่ามีค่าแค่ไหน ตอนนี้ผมมองตัวเองออกแล้วครับ ผมถึงจะขอมาอยู่ในที่ของผม อย่าฝืนเลยนะครับ ฝืนไปก็เจ็บทั้งคู่
ตอนนี้เธอคิดว่าพิมพ์ไม่เจ็บเหรอตะวัน เธอยกพิมพ์ให้อยู่สูงเทียมฟ้า แต่รู้อะไรไหม ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน หัวใจพิมพ์ก็อยู่เทียมดิน อยู่คู่กับผู้ชายที่รักที่สุดคนหนึ่งอะ ได้ยินไหมอะตะวัน พิมพ์เหนื่อยแค่ไหนรู้ไหม พิมพ์เหนื่อย เพราะเธอทิ้งให้พิมพ์สู้อยู่คนเดียว
ทำไมผมจะไม่อยากสู้ล่ะคุณหนู แต่มันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อผมเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณรังเกียจ
แต่พิมพ์ไม่นี่ มันเป็นเรื่องของเราสองคนไม่ใช่หรอ ทำไมต้องให้คนอื่นมาตัดสินน่ะ เราต้องสู้ไปด้วยกันสิตะวัน อย่าไปคิดว่าเธอเป็นอะไร คิดแค่ว่า เธอเป็นคนที่พิมพ์รักก็พอ
คุณหนู
เธอทำเพื่อพิมพ์มาตลอด ปกป้องพิมพ์ทุกครั้ง ครั้งนี้ พิมพ์ขอได้ไหม
ให้เธอ
ทำเพื่อหัวใจของพิมพ์สักครั้งนะ
ยายังคงตอกย้ำ
ขอร้องล่ะ
ลงใน
อย่าให้พิมพ์ต้องสู้อยู่คนเดียวเลย
แม้เธอจะเป็นเช่น
คุณหนู
ฝากดินฝากฟ้า เทวาคุ้มครองพ้องภัยขอเธอให้พ้นพ้อยภัยให้กลับเป็นเธอ ดังเดิม
บัคกะบูอินเตอร์